นิยามของคนทวงหนี้อะ ก็ถ้าใครมายืมเงินนายผมผมก็ไปทวงนะ นี่ พวกผมไม่ได้ไปบังคับใครมายืมนะเว้ยไอคนที่มันมายืมมันก็มายืมมันเองทั้งนั้นน่ะแต่พอมายืมยืมแล้วก็ต้องคืนไม่มีคืนก็ต้องจ่ายดอกกติกาแค่นี้ป่ะวะ บางทีก็ต้องไปคุยไปไปเฝ้าลูกหนี้ไปตามไป ไอ้ที่คุยเจ็บๆมันก็ต้องมีบ้างอะ
แก๊งเงินกู้นอกระบบสองแก๊งครับทะเลาะกันแย่งลูกหนี้กัน
ไอ้เหี้ยกูขอให้พวกมึงชิบหายกันหมดเลย
แต่ไม่ต้องมองว่าแบบ ว่าที่ทำอยู่มันเป็นมาเฟียเป็นนักเลงได้ไหมสุดท้ายก็คือ ผมก็โดนนายจ้างงานมาป่ะวะผมทวงไม่ได้ผมก็โดนนายผมเล่นอยู่ดี พี่เข้าใจผมใช่ไหม จริงๆมันก็ <laughs> เพลงนี้น่า น่าจำจนวันตายเลย มาทวงหนี้ จะจ่ายหรือไม่จ่าย เขาไม่หนีแล้ว ไม่มี แล้วก็ไม่จ่าย
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
ครับคุณตำรวจ ผมว่า ผมตามทวงหนี้เธอไปตลอดชีวิตอะ